ของแท้มันเป็นมันสนุกเป็นสนุกนะคะ พี่น้อง ก่อนอื่นกล่าวคำว่าสวัสดีกับพ่อแม่ FC สุผู้สุคนนะคะ FC อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง FC เพชรแสงตะวัน JO2 FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทั่วโลกนะคะ พี่น้อง ที่จะได้รับชมการเปิดงานการแสดงของวงมุ่นอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์นั่นเองนะคะพี่น้อง ตอนนี้บ่เปลี่ยนชื่อเด้พี่น้อง เปลี่ยนแต่บ้านเลขที่นะคะ ตอนนี้ก็ถือว่ายังบ่ทันได้ถึงมื้อถึงเว็นของการที่เฮาจะใช้ตัวเลขไปทำประโยชน์นะคะพี่น้องเนาะ แต่บอกว่าได้ยินว่าไปทางฝั่งต่างประเทศก็ไปมาแล้ว แต่ว่ายังบ่ทันได้สำเร็จสมบูรณ์นะคะพี่น้อง <laughs> นั่นนะคะ ถ้าเว้าเรื่องตัวเลขต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับบ้านเลขที่ของวงมุ่นอุ้ยปุ้ยนะคะ ในฤดูกาลนี้นะคะพี่น้องก็คือ 732221 นะคะ อีหล่าน้อยเองได้เว้าถึงตัวเลขตรงนี้คือเป็นบ้านเลขที่เด้อพี่น้องเด้อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะพี่น้อง แล้วบัดนี้เรื่องราวของการวางงานนะคะ ฟังได้ยินคร่าวๆนะคะ อาจจะมีการเพิ่มเติมหรือจั่งใดแบบใดนะคะ แนวนโยบายของงานของวงนี้นะคะ พี่น้อง โปรดจำไว้หน่อยนึงว่าการแต่งหน้าจะต้องขึ้นอยู่ที่หัวหน้าวงนะคะพี่น้อง นั่นก็คืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง จะทำการแต่งหน้าให้กับสุผู้สุคนนะคะ ให้บอกว่าเป็นการแต่งหน้าแบบเอาแล้วแต่ใจของนาง <laughs> ประมาณนั้นนะคะ ซึ่งก็เห็นอยู่แล้วว่าเป็นการแต่งหน้าออกมาแบบสวยหรูนะคะพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นมีการวาดเขียนแผนที่ใดๆ ลงบนใบหน้า หรือจะเป็นรูปใดต้องรอติดตามนะคะ และที่สำคัญศิลปินรับเชิญพี่น้อง ในระหว่างมีการไลฟ์สดเมื่อวานนี้นะคะ วันก่อนนี้นะคะพี่น้อง เพื่อเป็นการเตรียมงาน ก็ได้มีการเชื้อเชิญนะคะพี่น้อง หรือติดต่อสอบถามกันแบบสดๆเลยนะคะ นั่นก็คือผู้ที่สิมาเพิ่มเติมอีกผู้หนึ่งนะคะ นั่นก็คือพระเอกเข็มกมลชัยนะคะพี่น้อง ได้รับปากเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ได้ยินเพิ่นพูดคุยพูดจากันไว้แล้วว่า การแต่งหน้าสิต้องขึ้นอยู่ที่ทางวงเฮานะว่าซั่น <laughs> พี่น้องคอยติดตามว่าพ่อเข็มจะได้รับการแต่งหน้าออกมาในรูปแบบใดนะคะ แล้วพร้อมกันนี้นะคะ พี่น้อง กะที่เห็นจะมาเพิ่มเติมอีกก็เพิ่นเองถือว่าเพิ่นพิการทางสายตาเนาะพี่น้องเนาะ แต่เพิ่นก็อยู่สู้กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาแต่แรกเริ่มเดิมทีนะคะ ก็ก่อนหน้าที่อีหล่าน้อยสิเข้ามาก็ถือว่าน้องก็เป็นผู้ว่าชูวงนะคะ พี่น้อง อีกผู้หนึ่งนั่นเลยก็คือ นั่นก็คือน้องตอมแต้มนะคะ พี่น้อง และคุณแม็กกี้นั่นเองนะคะ พี่น้อง คุณแม็กกี้เพิ่นสิเก่งเรื่องราวของการเล่นอิเล็กโทนนะคะพี่น้อง ถือว่าเป็น คู่ที่บอกว่าสุดยอด มันบ่ว่าจะเป็นเรื่องราวของสุ้มเสียง โอ้ บอกเลยว่าได้เลยนะคะ เพิ่นเองเป็นถือว่าอยู่ในส่วนของคนที่มีความสามารถในส่วนของผู้เพิ่นพิการทางสายตานั่นเองนะคะ แต่ทีนี้แม่น้อยเพิ่นก็เลยว่า เอ้า แล้วเพิ่นสิขึ้นบันไดเฮาได้บ่ ว่าซั่นว่าพี่น้อง ก็จูงขึ้นเอาซั่นตั๊ว ว่าซั่นก็ใส่สลิงดึงเอา ว่าซั่น พ่อกานต์ชัยว่า พี่น้องนะ ความฮาก็บังเกิดทุกระยะนะคะพี่น้อง และที่สำคัญก็คือ บอกเลยว่าความม่วนความซื่นมีเกิดขึ้นแน่นอน ส่วนศิลปินหลักนะคะพี่น้อง นั่นก็คือน้องป๋อมแปมนะคะพี่น้อง ได้มารออยู่หน้างานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ บ่ว่าจะเป็นน้องป๋อมแปมนะคะ บ่ว่าจะเป็นพระเอกฮอตดี้นะคะพี่น้อง ได้มาแล้วนะคะ และแน่นอนขาดบ่ได้ก็อาจเป็นแม่แก้มนะคะ แล้วก็คงจะตามมาด้วยน้องเบียร์นะคะพี่น้อง แล้วก็อาจารย์บาสนะคะพี่น้อง อาจารย์บาสเพิ่นสิเป่าแซกโซโฟนเด้พี่น้อง โอ้ย บอกเลยว่าครบเซตนะคะ แต่ก็บ่รู้ว่าเพิ่นสิมีทีมไลฟ์มาอีกบ่นะคะพี่น้อง เฮาต้องรอติดตามนะคะ หนึ่งทีมไลฟ์สด สองก็จะมีอีกทีม ทีมมือมิกนะคะพี่น้อง มือมิกคาดการณ์ว่าน่าจะบ่พลาดนะคะพี่น้อง สำหรับมือมิกนี่ต้องตามมาด้วยน้องอลิสแน่นอนนะคะพี่น้อง นะคะ บอกว่าความม่วนความซื่นสิเกิดขึ้นแล้วคือแลงนี้นะคะพี่น้อง จั่งใดก็ฝากไปสนับสนุน เพราะว่าหยัง สำหรับงานนี้ก็คือนะคะ เว้าเรื่องราวของจุดประสงค์ของงานซะก่อนนะคะ จุดประสงค์ของงานนี้ก็คือเป็นการ เอิ้นว่าจะไลฟ์สดเพื่อมาลัยวันเกิดของอีหล่าน้อย วันที่ 13 กรกฎาคมนี้นะคะพี่น้อง เป็นวันเกิดของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เป็นวันเกิดของศูนย์หน้านะคะพี่น้อง ต้องบ่มีการหน้าลานะคะ ซึ่งผ่านมาแล้ว 1 ล้านคะแนนนะคะพี่น้อง ที่ตะเตรียมกันไว้และสมทบกันจนว่าครบสมบูรณ์ นั่นก็คือเป็นเรื่องราวของปิดวงนะคะพี่น้อง โอ้ย มาลัยส่ำกันกับผาเวทพุ้นละนะคะพี่น้อง บาดนี้กำลังสิมารวบรวมนะคะพี่น้อง บอกเลยว่ารวบรวมนะคะ เป็นการรวบรวมกำลังใจให้กับอีหล่าน้อยอีกครั้งหนึ่ง อย่าหน้าลาเด้อพี่น้องเด้อ เวลาก็จ่อจั่นเข้ามาแล้วเด้ วันที่ 13 กรกฎาคมนี้ ณ ตอนนี้มีทุนอยู่แล้ว <laughs> นะคะพี่น้อง ประมาณ 240,000 เศษๆ แล้วนะคะ ตรงนี้ และก็อาจคาดการณ์ว่าน่าจะเพิ่มเติมมาแล้ว เพราะมื้อวานนี้ก็มีการไลฟ์สดพูดคุยกันไป อีหล่าก็สิร้องเพลงให้ฟังตามปกตินะคะ ก็ถือว่าได้มาเพิ่มมาเติมอีก ตรงนั้นเฮายังบ่ทันได้รู้ว่าเพิ่นจะรวบรวมยอดให้เฮาฟังตอนใดนะคะ ฉะนั้นแล้วก็คือถ้ามื้อเดียวนะคะพี่น้อง สามารถทะลุล้านได้นี่บอกเลยว่าเป็นที่ฮือฮากันแน่นอนนะคะ ฉะนั้นแล้วฝากพ่อๆ แม่ๆ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทั่วโลกนะคะ FC หล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง FC พลังเงียบ FC บ้านฮักต่างๆ นะคะ พี่น้องร่วมกันนะคะ พี่น้องมา รอกันเลยนะคะพี่น้อง อยู่หน้าเวทีมื้อแลงนี้นะคะพี่น้อง เวทีก็คืออยู่ที่บ้านหนองคู ซึ่งเป็นบ้านของอีหล่าน้อยเองนะคะพี่น้อง นั่นก็คืออยู่บนดาดฟ้านั่นแหละนะคะพี่น้อง หนุกหนานกันเหมือนเดิมนะคะ บอกเลยว่าเพิ่มเติมอาจจะมีอะไรเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์นะคะพี่น้อง เฮาก็ต้องรอติดตามรับชมนะคะ อีหล่าน้อยเฮาบอกว่าเต็มที่ทุกเวทีอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอาตามนั้น พ่อๆ แม่ๆ FC ท่านใดมาเข้ามารับชมคลิปนี้ ก็ขอให้มีความสุข ความเจริญสุผู้สุคนนะคะพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณหลายๆ นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ และที่สำคัญ ถ้าจะสนับสนุนทางช่องนะคะพี่น้อง ซุปเปอร์แตงนะคะพี่น้อง ให้รางวัลได้นะคะพี่น้อง และที่สำคัญก็คือ หากว่าเป็นไปได้เข้ามาเป็นสมาชิกในช่องเด้อพี่น้องเด้อนะคะ และเฮาท่านทุกๆ ท่านจะได้รับชมก่อนหมู่ ได้ยินก่อนผู้ใด ถ้าแอดเพนลงคลิปไปปุ๊บสิเห็นเลยทันทีนะคะพี่น้อง ขอบคุณสุผู้สุคนก็แล้วกันนะคะพี่น้อง เฮงๆ ปังๆ จ้า
ค่ะ อีหล่าก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน ABJ แหน่เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่แหน่เด้อจ้า
แฟนๆ ติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ค่ะ ABC ABC โอ้ ABC ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ